สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาแนะนำ Isuzu TFR นะคะ คันนี้รถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ล้อแม็กก็สวยๆนะคะทุกท่าน ตามในรูปเลยนะคะ เป็นรถกระบะตอนครึ่งนะคะ ราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เครื่องดีคัสซีสวยนะคะ แอร์เย็นค่ะ พวงมาลัย power ล้อแม็กสวยๆนะคะ คุ้มๆ ปูแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะคะสำหรับกระบะ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในค่ะตามรูปนี้เลยนะคะ พวงมาลัยแต่งนะคะ เบาะหนังค่ะทุกท่านหุ้มไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นกระบะตอนครึ่งนะคะ ราคาไม่แรงท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เล็งๆ Isuzu TFR ไว้นะคะ สามารถติดต่อไปดูรถกันได้นะคะ คันนี้ภาษีพรบก็หกหก เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ขับขี่กันได้ปกตินะคะทุกท่าน Isuzu TFR นะคะคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ